ธรรมะหลวงปู่มั่น หันมาปรารภต่อไปว่าในยุคบ้านหนองผือในวาระผู้เขียนไปอยู่ด้วยกับองค์ท่านได้ยินองค์ท่านยืนยันว่าองค์ท่านเป็นพระอรหันต์หรือไม่ตอบได้อย่างพึงผายว่าองค์ท่านไม่ได้ยืนยันว่าองค์ท่านเป็นพระอรหันต์หรือปุถุชนใดๆเลยชลอยผู้เขียนจะไม่รู้จักอิโนอิเนแล้วองค์ท่านจะไม่เล่าคำลับให้ฟังก็อาจเป็นได้หรือเกรงว่าผู้ฟังประมาทและไม่เชื่อก็อาจเป็นโทษแก่เขาก็อาจเป็นได้องค์ท่านจึงไม่เล่าให้ฟังส่วนธรรมะขององค์ท่านแสดงบางคราวเป็นธรรมะชั้นสูงมากเป็นต้นว่าไม่ว่าธรรมส่วนใดถ้าสำคัญตนว่าเสวยเป็นอันผิดทั้งนั้นข้อนี้ประทับใจของข้าพเจ้ามากในเวลาที่องค์ท่านเทศอย่างนี้พระอาจารย์มหาบัวก็ฟังอยู่ที่นั้นด้วย มีพระสองสามองค์นั่งฟังอยู่ด้วยกันไม่มีพระอาคันตุกะมาปนแต่แปลกอยู่ว่าชีวประวัติของหลวงปู่มั่นได้พิมพ์มาหลายหลายครั้งตรวจดูแล้วไม่เห็นคำข้อนี้ปนอยู่เลยชลอยต่างองค์ก็ต่างจำมาได้คนละบทคนละบาทอันสำคัญ มุตโตไทยตีพิมพ์ฉบับต้นข่าวถวายพระเพลิงหลวงปู่มั่นคำชั้นสูงในเล่มนั้นกล่าวว่าถ้าไม่มีที่อยู่ก็ไปอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นั้นใจความในหนังสือเล่มนั้นทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับภาพพจน์ข้อนี้นี้เป็นธรรมชั้นสูงในหนังสือเล่มนั้นทั้งหมดเหตุผลที่จะไปอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นั้นหนังสือเล่มนั้นอธิบายว่าถ้าจะว่าศูนย์ไม่มีค่าก็ไม่ได้เพราะไปบวกกับเลขหนึ่งก็เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านดังนี้เป็นมติของผู้เขียนคืออาจารย์มหาเสงและอาจารย์ทองคำในยุคนั้นพระอาจารย์มหาบัวกำลังรักการวิเวกเที่ยวปฏิบัติโชคโชนอยู่ไม่สูงสิงในการเขียนหนังสือข้าพเจ้าพิจารณาอยู่แต่ไลๆว่าเหตุที่ศูนย์จะเป็นของมีค่าก็เพราะมีผู้ไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของถ้าไม่มีผู้ไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของแล้วศูนย์ก็กลายเป็นโมฆะไปตามสภาพที่สมมติไม่ว่าแต่ศูนย์เลยขี้เป็ดขี้ไก่ก็ดีถ้ามีผู้ไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของแล้วย่อมเป็นของมีค่าทั้งนั้นซื้อขายเอาไปใส่ผักก็ได้ใครรักก็เป็นอทินนาทานแต่พระนิพพานไม่เป็นหน้าที่จะแล่นไปหรือเดินไปอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ถ้าอย่างนั้นศูนย์ก็เป็นสรณังคัจฉามิของพระนิพพานพระบรมศาสดากล่าวไว้เพียงแต่ว่าเปลวไฟอันกำลังลมเป่าเมื่อเปลวไฟดับไปแล้วไม่เป็นหน้าที่จะไปยืนยันและสมมติไปตั้งอยู่ที่นั้นที่นี้หรืออะไรอะไรทั้งนั้น ความขัดแย้งแห่งสงครามความเห็นถ้าความเห็นออกนอกรีดนอกรอยเป็นอัตโนมัติของผู้ยังมีกิเลสหนาไม่เหมือนอัตโนมัติของพระอริยะเจ้าที่มัดเข้าหาธรรมฝ่ายอริยะเป็นบรรทัดเป็นแว่นเป็นกระจกเงาเป็นกล้องจุลทรรศน์เป็นเครื่องวัดเครื่องตวงอันไม่เลยเถิดปราศจากเดาด้นคาดคะเนพร้อมทั้งมีสัมมาญาณะอันถ่องแท้ไกลจากโลกียวิสัยไปแล้วจะดึงลงมาเทียบกับโลโกโลกาโลเกเลโลกึงโลมึงโลกูย่อมเป็นไปไม่ได้ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันด้วย ชีวประวัติหลวงปู่มั่นก็ดีของท่านองค์ใดๆก็ดีจะแต่งจะเขียนพิสดารหรือย่อก็ตามทีถ้าแก่นเรื่องของธรรมะยอดเรื่องของธรรมะชั้นสูงไม่สมเหตุสมผลแล้วปราชญ์ผู้อ่านผู้ฟังก็ไม่ถึงใจถึงธรรมเท่าที่ควรไม่ชวนอยากอ่านไม่ชวนอยากฟังด้วยที่หนำซ้ำถูกวิจารณ์ว่าไม่สมชื่อลือชาปรากฏว่าโด่งดังอะไรกันในทางที่ชอบแท้ของธรรมะเมื่อผู้เขียนมิใช่เจ้าตัวเขียนเองย่อมตีความหมายลงมาหาตัวของผู้เขียนเพราะเข้าใจอย่างนั้นชัดอย่างนั้นแต่มันก็เป็นเรื่องอจินไตยเหลือวิสัยจะผูกขาดชีวิตของหลวงปู่มั่นในยุควัดป่าหนองผือพันนานิคมจังหวัดสกลนครเป็นยุคสุดท้ายของชีวิตองค์ท่านและสุดท้ายธรรมะชั้นสูงแห่งองค์ท่านอีกด้วยธรรมะขององค์ท่านส่วนอื่นๆอเนกปริยายก็ตามตลอดข้อวัดปฏิบัติอันเด็ดเดี่ยวที่ทำส่วนตัวองค์ท่านก็ตามเพื่อทอดสะพานให้อนุชนรุ่นหลังก็ตามย่อมเป็นเมืองขึ้นของคำที่องค์ท่านเทศว่าไม่ว่าธรรมส่วนใดถ้าสำคัญตนว่าเสวยเป็นอันผิดทั้งนั้นเมื่อกล่าวว่าธรรมส่วนใดก็เป็นอันกล่าวถึงจิตส่วนใดอยู่ในตัวผู้รู้ส่วนใดอยู่ในตัวอีกด้วยญาณส่วนใดอยู่ในตัวอีกด้วยต่อแสดงให้เห็นว่าทำลายอุปาทานในตัวแล้ว ย้อนมาปาลบสับสนปนเปกันไปอีกเพราะนึกเห็นได้จำได้อันใดก็เขียนกันลงไปไม่ต่ออนุสนธิเป็นระเบียบสับสนโอลหม่านเพราะไม่ชำนาญในการแต่งและการเขียนและก็คงไม่ได้ไปตรวจเอาคะแนนในสนามโลกใดๆทั้งสิ้นเลย